เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผมวันนี้มาสรุปสำหรับผู้เล่นมาใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าก็ได้ครับ ที่แบบว่าโหพี่หมีครับผมไม่มีตัวเล่นเลยตอนนี้ Expert 1 2 3 ผมไม่ผ่านสด่านเลยแล้วก็ไม่มีตัวเล่นด้วย เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะมาเล่นหรือว่าผู้เล่นเก่าที่แบบเฮ้ยผมรี ID ดีไหมตอนนี้ไม่มีตัว แต่ถ้ารี ID ตอนนี้ไม่มี Strike Freedom แล้วนะ ต้องไปรับมานะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติตอนนี้จะรับ ID ก็เอ้ยเอาแบบรีเองใช่ไหมเอาแบบไม่เสียเงินใช่ไหมก็ไปรีหาเซต้าครับ2ถึง4ตัว ถ้า 4 ตัวก็การันตี 3 ดาวไปเลย หรือว่าเอาในส่วนยานแม่นะครับ ยานแม่อีกสักลำหนึ่งแค่นั้นก็พอเพียงพอแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าเกิดเปิดยานแม่ไม่ได้ก็เอาเซต้าเซต้าซ้ำ4ไปเลยก็ได้ 3 ดาวก็เล่นได้เลยครับ อย่าใช้ยานฟรีก็ได้ มันก็บวกพลัง 18%ฟรีนะ เพราะว่ายานแม่นี่ไม่ได้ limited นะครับ แค่ 25%เท่านั้นเอง อ่ะอันนี้เราจบในส่วนประเด็นแรกนะสำหรับคนที่จะรี ID หาเองอ้าวต่อไปถ้าเกิดจะรับ ID อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะ หุ่น key หลักที่ทำให้ คือไอโหมดอื่นมันง่ายหมดครับ มีก็เลยขออนุญาตพูดแค่โหมด Expert 1 2 3 ที่คนชอบติดกันทำไมควรจะต้องผ่านโหมดนี้ เพราะว่าโหมดแรกได้ของ UC Attack 10%โหมดที่ 2 ได้ของภาค Seed หรือว่าใส่ของภาค WO Attack 10%แล้วก็เป็นในส่วนได้เป็นประดับใส่ Attack ถึง 12%ในโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกแต่ละโหมดนะสำหรับผู้เล่นมาใหม่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่แบบว่าเล่นไม่ผ่าน เพราะว่าอาจจะอินดี้เลือกหุ่นเอง หรืออาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ คือเริ่มมาเนี่ยมันจะมีตู้ใช่ไหมตู้การันตีไม่ใช่ 2 ตู้นี้นะมันจะเป็นอีกตู้หนึ่งตู้การันตีคือเราสามารถเปิดแล้วหาหุ่นได้เรื่อยๆ อันนี้ให้เอาซาซาบี้ทำไมเอาซาซาบี้เพราะว่าชามันตีได้ถึง3ครั้ง 3 ตัวต่อ1 turn แล้วก็ซาซาบี้เนี่ยยิงไกลยิงแรงอยู่ในตำแหน่ง one shot killer แล้วหุ่นของพี่ชาเนี่ยไปอยู่ยานแม่ UC ได้คือซาซาบี้นี่แม่งอยู่ได้แทบทุกหุ่นเลยนะ อยู่ได้แทบทุกยานทุกยุคเลย ก็เลยคิดว่าเนี่ยครับเนี่ยตัวแดงเนี่ยซาซาบี้เนี่ยตัวเนี้ยเปิดเลยครับเอาตัวนี้ อันนี้แนะนำแล้วนะ แต่ถ้าอินดี้เอาตัวอื่น ผมชอบตัวนี้ครับพี่บีผมไม่ได้รักชาก็แล้วแต่ก็บอกแล้ว แต่พอถึงเวลาพอมีอีเวนต์จบหนึ่ง turn มาก็เดี๋ยวมาบ่นถูกไหมอย่างวันเมื่อวานหมีทำหนึ่ง turn ก็มีคนมาบ่นเขาไม่มีตัวหมีก็บอกทำไมไม่เลือกเขาบอกว่าเขาเลือกหุ่นตามใจฉัน กูเกาหัวเลยนะ โอเคถ้างั้นเองก็อย่าบ่นโอเคไหมถ้างั้นเองก็อย่าบ่นครับหมีก็บอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกให้เลือกซาซากูบอกให้เลือกซาซาบี้มาตั้งแต่วันแรกก็ไม่มีใครเชื่อกูเลยกูผิดอีกด้วยนะเออ ซาซาบี้เอาไปลงอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกไล่เลยนะ ว่า Eternal Expert เนี่ยที่ยากที่สุดของเกมตอนนี้1 2 3ใช้ตัวอะไรผ่าน อันนี้ไม่ต้องมาเปิดเล่นตัวตามหมี SSR ผ่านนะ อันนี้หมีบอกเลยว่ายากครับ ให้เอาแบบเล่นง่ายๆ ถูกไหมครับ เพราะทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็น new type กับทุกคนอยู่แล้วหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นแล้วในส่วน Expert 1เนี่ยหมีแนะนำเลยครับ เอาตัวแบกคือซาซาบี้ให้เลือกตู้ 1 ผ่านแน่นอน 100%ถ้าวิธีเล่นซาซาบี้ดูใต้คอมเมนต์นะครับ มีวิธีบอกทุกอย่างการเล่นหมดเลยซาซาบี้ตัวแรกเลยที่แบบเล่นแล้วผ่านแน่นอน ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเซต้ากันดั้มสามารถลงนี้ได้เซต้ากันดั้มจากตัวตู้คามิวคนคิดบวกสามารถเปิดได้เลยครับ เอาเซต้าคู่กับ ซาซาบีมันการันตีผ่านแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ทีมที่มีใช้ใช่ปะคืออย่างนี้เดี๋ยวบอสมันจะมีอยู่3ตัวใช่ไหมครับบอสตัวแรกถ้าเกิดสมมติมีคอร์สโบนอันนี้มีแนะนำนะสไตรเกอร์คอร์สโบนหรือว่า EZ8 พวกนี้จะแรงกว่า G ควักครับ แต่ถ้าไม่มี G ควักก็ต้องเอา G ควักเล่น แต่ว่า G ควักจะเบากว่าไอ UR ตัวที่หมีบอกนะ ต่อไปตำแหน่งบอสอีก2ตัวก็เอา S Gundam ตัวนี้ครับ คู่กับซาซาบี้ หรือว่าถ้าเกิดเปิดเซต้าก็เอาเซต้าแทน G ควักตำแหน่งซ้ายบนเลยก็ได้แรงแรงที่สุดแล้วแหละใน UC ตอนนี้นะครับ หลักๆก็ผ่าน ถ้าเรามีตัว key อย่างซาซาบี้แล้วก็เป็นในส่วนเอสแกนดัมเอสแกนดัมเปิดตู้เอาไงมันก็ต้องออกหมดแล้วแหละ เพื่อนๆเล่นไถ่เพชรอย่างนั้นนะมันต้องมีออกบ้างแหละสักตัวเอสกันดั้มนี่ไม่สามารถที่จะไปกดสร้างเองได้ครับ ก็คือเอาง่ายๆแบบสรุปง่ายๆเลยก็คือให้เปิดได้ตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องจบบทหนึ่งมันจะมีแพ็ค200 มาขายก็กดยัดเหรียญไปเลยก็ได้ หรือว่าไปแลกหินลุงเอาก็ได้ครับสำหรับสายฟรีมีทางออกเสมอ จริงๆหมีก็แลกหินลุงนะ อ่ะเนี่ยครับเห็นไหมเราเอาหินลุงตรงนี้สามารถซื้อเนี่ยครับ SSR ตรงนี้ได้ครับเหรียญลุงได้จากการย่อยหุ่นครับ เพื่อนๆก็เริ่มมาก็เปิดกันเป็นพันโลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็ย่อยไม่ยากอยู่แล้วในตรงนี้นะครับ หลักๆ key หลักมีแค่นี้แหละ ถ้าจะเอาผ่านง่ายๆ ดูใต้คอมเมนต์ได้มีบอกครับ เล่นเอาแบบโหมดยากไหมเอา SR ก็เป็นโหมด very hard ถ้าจะเอาแบบผ่านง่ายๆก็คอสโบนไม่ก็คาสไตเกอร์หรือไม่ก็เป็นในส่วน EZ8 คู่ซาซาบิเอสแกนดัมจบแบบง่ายๆเลย2 turn อันนั้นคือแบบวิธีเล่นแบบ easy mode ครับ มีพยายามเอาแบบง่ายๆ แต่มีคนขอมาให้เล่นแบบยากหมีก็เล่นให้ดูแล้วไง หมีก็เล่นให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้ มันก็ไม่ได้แบบ อันนี้จบไปส่วน Expert 1 นะ ตัว key หลักคือเซต้าในตู้ แล้วก็ซาซาบี้เปิดตู้ที่เราเลือกเองได้ ถ้าคนที่เล่นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยผมเล่นมาตอนนี้แม่งตันว่ะเล่นไม่ผ่าน ผมคงไปเล่น SSR ล้วนผ่านแบบพี่หมีไม่ได้ก็เล่นแบบนี้เลยครับรี ID ใหม่เลือกตัวเลยผ่านแน่นอน เอาผ่านแบบสามัญชนแบบง่ายๆเลยไม่ต้องมานั่งคิดมาก อ่ะจบเรียบร้อย ต่อไปในส่วน Expert 2 Expert 2 กับ Expert 3 สามารถใช้ NR ผ่านไหมสามารถใช้ NR หมีก็ใช้แก๊งนี้ผ่านแต่ยากครับหมีบอกได้เลยว่า ตัว key หลักที่ผสมจริงๆที่เพิ่ม damage ทำให้ผ่านง่ายใช่ไหม ก็คือ Strike Freedom ครับมี Strike Freedom ตัวเดียวเอาแค่2ถึง3ดาวหรือ0ดาวก็ผ่าน Damage รองลงมาในด่านนี้คือ Exia แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สามารถปั้นฟรีได้คือเจ้า Gundam Area Rebuild อันนี้คนไม่รู้เยอะ เนี่ยหมีเอาไปใช้ยิงบอสที4-5 หมื่นแรงนะ เกือบเกือบเอ็กเซียน้องๆเอ็กเซียอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ซอสคารามิตี้ฟันบอสที40,000 50,000นะครับไอพวกตัวพวกนี้ทำได้เองได้ไม่มีปัญหา แต่ทำไมถึงบอกว่าถ้าจะเอา Expert 2 Expert 3เนี่ยให้ง่ายคือต้องมี Strike Freedom เพราะมันง่ายจริง มีคลิปลงอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จบ 2 turn ด้วย Strike Freedom นี่แหละ ลองไปเล่นดูได้เลย ผ่านการันตีผ่าน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ 3 ดาวก็อาจจะ 3 turn ผ่านมันก็คือผ่านถูกไหม เพราะนั้นตอนนี้ Strike Freedom ออกตู้แล้วทำไงใช่ไหมครับ ก็เลยขออนุญาตแนะนำอันนี้แค่แนะนำไม่ได้บอกว่าต้องทำตามนะ ถ้าตอนนี้รี ID ไม่ได้ก็ให้รับ ID ครับเดี๋ยวมีขึ้นให้ดู เห็นว่ามีคนขายอยู่ตอนนี้ FF 3 ดาวพร้อมยานรักเพชร33,200 อันนี้หมีไม่ได้ขายเองนะ อันนี้ในบอร์ดเหมือนเขาขายไปแล้วด้วยตะเกีย เติมแพ็คครบยังไม่การันตี ไม่โค้ดเพื่อน ถ้าเราใส่โค้ดเพื่อนได้อีกเพชรอีก1,500สำหรับคนไม่ทราบนะครับ ขาย 800 บาทถามหมีจากใจเลยนะ ที่หมีเปิด Strike Freedom 3 ดาวหมีเสียไป 4,000 บาทครับหมีบอกได้เลยว่าคุ้มโคตร Strike Freedom ไม่ใช่เก่งแค่เล่น Expert 2 กับ 3 ครับ เอาไปลงโหมดไหนก็ดีหมด เพราะว่ามันยิงไกลครับ มันยิงถึง 5 ช่องเซต้าชนได้แค่ 4 ช่องนะยิงไอ Strike Freedom เล่นได้หลากหลายกว่าเยอะ เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆตอนนี้จะเอาแบบผ่าน Expert 1 Expert 2 Expert 3 แบบการันตีเลยใช่ไหมก็คืออย่างที่หมีบอกเข้าไปรับ ID เอา Strike Freedom ครับ2ดาว 3 ดาวแล้วแต่จะจิตศรัทธาเพื่อนๆเลยแต่ตอนนี้มันไม่มีให้เปิดแล้ว limited ก็คือหมดแล้วหมดเลยถูกไหมครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ 3 เลยก็ดีเพราะมันหาไม่ได้ใช่ไหมมียานแม่รักก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีซามีชา ไม่มีซาซึนะ กับชามี FF ผ่านครับโอ้โหถ้าเกิดมีซาซาบิ FF ยังไงก็ผ่าน Eternal สบายมากเลยมันคือตัวแบบแบกชั้นเลิศที่ดีที่สุดแล้วครับ Exia ไม่ต้องเป็นต้องมีก็ได้เอาแบบพูดแบบตรงๆเลยเพราะว่าใช้ Strike Freedom ผ่านได้ทั้ง2ทั้ง3นะครับแต่ Exia ก็เป็น damage รองแค่Strike Freedom คือต้องบอกว่าคุณมันก็ยังโคละเกตเพราะ Exia นี่มันร่างหนึ่งนะถ้าเทียบ Freedom ก็คือร่างหนึ่ง Strike Freedom คือร่าง2แล้วก็ Mighty Strike Freedom นั่นคือร่าง3 Exia นี่ถ้าจะเทียบก็ต้องเทียบเกียรเดียวกันก็คือแบบร่างต่อไปเดี๋ยวมันโอไลเซอร์ใช่ไหมก็คือเกรดเดียวกับ Strike Freedom อย่างนั้นแหละ Strike Freedom ก็เลยต้องแรงกว่านะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ไปลอง คิดดูแล้วกันสรุปเดี๋ยวมีสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยตัวผ่าน Expert 1 2 3 แบบง่ายๆเลย ถ้าตอนนี้รับ ID ให้ไปรับ Strike Freedom เพราะว่าจะการันตีผ่าน Expert 2 3 ง่ายสุดครับแต่ถ้าเกิดสมมติ Expert 1 จริงๆใช้ซาซาบิตู้เลือกก็สามารถผ่านได้แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่า อยากจะเอาผ่านง่ายกว่านี้ก็ไปเปิดคามิวเพราะว่าตอนนี้มีตู้อยู่แล้วมีพูดถูกไหมครับเพราะนั้นตอนนี้ถ้าจะรับ ID สิ่งที่ต้องรับก็คือ Strike Freedom 3 ดาวแค่นี้ครับจบแล้วมียานแม่รักก็ดีแต่ถ้าไม่มีเราสามารถใช้ ยานแม่ทีฟ้าได้ครับเราสามารถใช้ยานแม่ทีฟ้าได้ ทำไมที่หมีออกมาบอกงี้เพราะว่าเพื่อนๆสามารถซื้อ ID มันถูกกว่าเยอะ เติมนี่เจ็บครับบางคนซวยเป็นหมื่น20,000ก็มี <laughs> ลองดูแล้วกันตามจิตศรัทธา ถือว่าหมีก็เป็นการบอกเพื่อช่วยลดทุนทรัพย์เพื่อนๆด้วยแล้วกันประมาณนี้นะครับ หลักๆแค่นี้แหละ Content Expert 1 2 3 แต่ถ้าเกิดสมมุติอย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆมีซาซาบิตัวการันตีเปิดจากตู้ให้เลือกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เปิดเซต้าผ่านแบบง่ายๆเลย Easy Mode นะครับถ้ามีเซต้ากับ ซาซาบิไม่ต้องไปปั้นเอสแกนดัมก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะใช่ปะล่ะ เลือกเอาแล้วกันชอบโหมดง่ายโหมดง่ายข้างล่างมีจัดให้เลยครับเลือกได้เลยตามใจฉัน <laughs> เฮ้ย เรียบร้อย ถ้ารีเอาเซต้านี่เลยครับตอนเช้ามีคนรีขายอยู่ 3-4 ตัวเนี่ยก็ประมาณ150 บาท200ถ้าเกิดขี้เกียจรีนะก็คุ้มกว่าเติมเองอ่ะเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ต่อขอพูดเรื่องอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสรุปของผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ใส่โค้ดใต้คอมเมนต์ได้นะครับหมีก็ขออนุญาตบอกไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปในการเปิดตู้นะครับจัตติกจัตติกนะจัตติกตอนนี้เหมือนเขาหักหลังผู้เล่นนิดนึงนะจริงๆแล้วจัตติกตู้เก่าฟรีดอมใช่ไหมไซฟรีดอมมันจะต้องไปใส่ตู้ธรรมดา ปรากฏว่าจัตติกตอนนี้จะเปิดได้ก็คือว่าต้องไปเปิดตู้ limited อย่างเดียวนะครับก็คือเปิดตู้เซต้าจะมีหลุด rate ออกมานั่นเองนะสาวกอัสลันก็เลยกรีดร้องนิดนึงเพราะนั้นแล้วหมีว่าดีโอก็คงเช่นเดียวกันครับดีโอกับเจสติก สมมติตู้เซต้าหมดแล้วใช่ไหมเป็นตู้ limited ตัวนะอาจจะแบบดับเบิลโอไลเซอร์เดทินี่วิงซีโร่คัตทอมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าดีโอกับจัสติกก็คงจะไปอยู่ในตู้ limited เหมือนกันครับเพราะนั้นเปิดตู้ธรรมดาไปคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าตาม step มันควรต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันประมาณนี้ ต่อไปในสุดท้ายในการปั้น XP นะครับอันนี้ขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าให้รีบปั้นให้เร็วที่สุดเพราะอะไรใช่ไหมทำไมตอนนี้ปั้น XP ง่ายสุดจากประสบการณ์ที่หมีปั้นหุ่นมาแค่ทุกซีรีส์นะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดให้ฟังนะครับสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นตรงนี้ใช่ไหมนี่กด skip ไปจะได้ XP อยู่แค่9ใบเองครับ XP ทอง CN ถึงที่30ในขณะที่ว่าถ้าเพื่อนๆปั้น XP ตอนนี้ มันดียังไงใช่ไหม เอา skip ไปแล้วอ่ะ เอาไปนว่าเราเสีย N 20แต่เราได้ใบ XP ถึง20เอ้ยถึง10ใบเลยครับซึ่งคุ้มมากเพราะนั้นตอนนี้คือถ้าอยากจะปั้นเลเวลหุ่นให้เลเวล100 30 50ตัวสามารถทำตอนนี้ได้เลยไม่ต้องรอนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเมื่อก่อนมันมีกิจกรรมเลกันดั้มมาพอหมดกิจกรรมเสร็จเคว้งเลยครับปั้น XP ช้ามากเพราะนั้นตอนนี้กิจกรรมมารีบปั้นครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่อยากจะรีบทำหุ่นยัดไปเลยมี N เท่าไหร่ยัดไปเลยแล้วจะไม่เสียใจครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะไปปั้นหุ่นไม่มี XP หุ่นมันก็ลำบากมีพูดถูกไหมครับเพราะนั้นตอนนี้มี EN สามารถจัดได้เลยครับนี่ยานนี่เก็บสะสมตรงนี้กดเข้าไปเลยหนูได้183สบายเลยวันนี้ได้หลายใบแน่ๆ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับตอนนี้รีบปั๊มลงกิจกรรมอีเวนต์เลยตามที่เพื่อนๆไหวนะครับเอาหมีให้ดูหุ่นเลยที่หมีทำมาทั้งหมด ตอนนี้นะ EXP ตันก็บอกได้เลยประมาณ50ตัวดูได้เลยครับทุกซีรีส์ทุกแขนงทุกแบบ เลยบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ถ้าเป็นกิจกรรมตอนนี้ก็รีบปั้น EXP ซะตอนนี้ของหมีเหลือทำอีกแค่2ซีรีส์หมีจบแล้วจริงๆมันก็ครบแล้วยังไม่ได้รีวิวเลยนะก็คือกันดั้ม X กันดั้ม X ยังไม่ครบ แต่เกือบแล้วแล้วก็เป็นในส่วนกันดั้มแม่มดกันดั้มแม่มดจริงๆจริงๆรีวิวได้เลยครับตอนนี้ ตัวแบกก็แค่ไอตัวนี้ตัวเดียวก็เหลือๆแล้วครับรีบิวมันยิงแรงมากเลยอะตัวเดียวแบบผ่านได้ทุกคอนเทนต์สบายๆไม่ได้มียากอะไรอะไรครับ รีบิวนี่รีบิวตัวเดียวก็เหลือๆแล้วแต่ว่าในภาคของเขาเนี่ยมันจะมีแท้งกับ sup ที่เป็น SR ตันสามารถปั้นได้เลยครับแต่หมียังปั้นไม่เสร็จนะแต่หมีมีตัวอะไรเดี๋ยวให้ดู สงสัยต้องไปกดแม่มดแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่กินข้าวเช้าครับตาลายบอกเลยหุ่นมันเยอะมากนี่แท้งของภาครีบิวครับมีหมีทำเรียบร้อยแล้วไอ้ของภาคกันดั้มแอเรียลแม่มด ของแม่มดดาวอังคารครับ แล้วก็ตัว sup นี่มีทำครบเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ดาวแต่ดาวเศษดาวทำครบแล้วเหลือแค่กดซึ่งหมีตอนนี้ถ้าหมีทำกิจกรรมหมีสามารถปั้น3ดาวครบได้เลยก็จบเรียบร้อยครับ
ミッション
อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมปั๊ม
報酬がもらえますよ。
EXP รีบ รี EN ลงเลยก็ได้ถ้าเกิดอันนี้หมีพูดถึงถ้าเป็นสายเติมนะที่แบบคุณทรัพย์เหลือๆก็รี EN ลงไปเลยตอนนี้คุ้มแต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็แล้วแต่จิตศรัทธาที่มีแล้วกันประมาณนี้นะครับเอาเผื่อใครมีคำถามเลยสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ ID พังก็คือไม่มีตัวแบก Expert แล้วรู้สึกเล่นยากเหลือเกินไม่ผ่านก็ทำตามที่หมีบอกได้นะครับแต่จริงๆน่าจะไปรี Strike Freedom ตั้งแต่ patch ที่แล้วนะมันสบายมากเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มี Strike Freedom กับตัวที่หมีบอกก็สามารถใช้ SR ผ่านได้พวกหมีก็ใช้ SR ผ่านหมดเนี่ยดูใต้คอมเมนต์ได้ครับมีครบอันนี้ก็ใช้ SR แค่2ตัวเห็นไหมเปิดให้ดูเลย แต่แบบ UR ผสม SR ก็มีเอาแบบเล่นง่ายแบบ Strike Freedom ไล่ยิง2 turn จบก็มีลองไปดูได้ซาซาบี้บวก S กันดั้ม2 turn จบก็มีครับลองไปดูได้ ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับนี่ขนาดมันปั้น XP นะให้ดู XP นักบินแม่งยังอัพไปครบเลยดูดิ เดี๋ยวอัพให้ดูนะกูจะ10คนมันไหนดูดิ จะ10คนมันไหนเนี่ย SR เนี่ย แล้วเจอกันนะครับ